ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วแต่กลัวว่าเร็วเกินไปก็เพราะยังไม่เข้าใจจริงๆ ก็เลยต้องรวมกลุ่มกันมาช่วยมาติวคำยืมภาษาอังกฤษช่วยสอนและพามันไปด้วยกัน
ถ้าไม่เข้าใจ มาช่วยกันติว งั้นเริ่มกันเลยทับศัพท์บัญญัติและแปล งั้นก็เริ่มที่การทับศัพท์ เช่นคำว่าเข้าตาและเกม
เป็นการยืมจากภาษาหนึ่งมาใช้ในอีกภาษาหนึ่งโดยถอดอักษรและท้ายเสียงเป็นวิธีที่ง่ายดี
ต่อไปก็คือการบัญญัติเช่นคำว่าปฏิรูปโทรศัพท์กับเอาเฉพาะความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาสร้างใหม่
หน่วยงานที่คอยรับผิดชอบในการบัญญัติศัพท์โดยตรงนั่นก็คือราชบัณฑิตจะใช้ในการสื่อสารไง
มา มาติวกันเถอะ ขอช่วยกันไม่จากไป เพราะตอนนี้กำลังจะเข้าใจ
ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วแต่กลัวว่าเร็วเกินไปเพราะตอนนี้ก็เข้าใจนิดเดียว ก็เลยต้องรวมกลุ่มกันมาช่วยมาติวกันต่อให้เราสอบผ่านช่วยสอนและพามันไปด้วยกัน ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วแต่กลัวว่าเร็วเกินไปเพราะตอนนี้ก็เข้าใจนิดเดียว ก็เลยต้องรวมกลุ่มกันมาช่วยมาติวกันต่อให้เราสอบผ่านช่วยสอนและพามันไปด้วยกัน
เอ้ยอย่ากลัวเลยนะ ว่าหนูจะทงจะเฮจะทงจะเจจะเคไม่มีหรอกนะ ใจหนูที่มีไม่กล้า ก็ครูจะว่านึกแล้วมันก็หวั่นถ้าเป็นแบบนั้นมันคงไม่โอเค
เอ
ไม่อยากจะเท
เอ
มาติวกันต่อ
เอ
ตัวในการแปลศัพท์มาเริ่มกันเลย การยืมคำที่ไม่เคยมี หรือว่าคำที่เราไม่รู้
การยืมคำโดยวิธีนี้ต้องใช้การคิดแปลเป็นไทย ให้มีความหมายตรงกับคำที่นำมาจากอังกฤษ
มา มาติวกันเถอะคอยช่วยกันไม่จากไปแล้วตอนนี้พวกเราก็เข้าใจ
ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วแต่กลัวว่าเร็วเกินไปก็เพราะยังไม่เข้าใจจริงๆ ก็เลยต้องรวมกลุ่มกันมาช่วยมาติวกันยืมภาษาอังกฤษช่วยสอนและพามันไปด้วยกัน ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วแต่กลัวว่าเร็วเกินไปเพราะตอนนี้ก็เข้าใจนิดเดียว ก็เลยต้องรวมกลุ่มกันมาช่วยมาติวกันต่อให้เราสอบผ่านช่วยสอนและพามันไปด้วยกัน ก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วแต่ไม่ได้กลัวอะไรก็เพราะตอนนี้เข้าใจแล้วนะ แต่ถ้ายังมีคนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบตั้งใจและทำข้อสอบให้ผ่าน โยโย่